ตอนนี้ก็พาเพื่อนมารับชมแกะกล่อง Unboxing สำหรับเจ้า Redmi Note 14 5G นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ขออนุญาตนิดหนึ่ง เนาะอาจจะแกะยากหน่อยนะครับ นี่นะครับ เปิดมาก็เจอในตัว soft case ก่อนเลยนะฮะ อยู่ในนี้นะ กับตัวคู่มือนะฮะ Quick Start Guide นั่นเองเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต ให้ดูตัวเครื่องก่อนเลยนะครับนะครับ ให้ดูกล้องหลัง 108 ล้าน ชาร์จ 45 วัตต์ นะครับ จุดขายแบต 5,100 นะ CPU MediaTek Helio Helio ตัว MediaTek 7025 Ultra นั่นเองนะครับผมนะฮะกระจก Gorilla Glass 5 120 Hz IP64 นะครับ นะที่หนึ่งนะครับผม นะฮะก็ตัวนี้นี่อุปกรณ์สายชาร์จเนาะหัวชาร์จ 45 วัตต์นะครับครบเครื่องเลย นะครับตัวที่เราแกะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้มีหลายสีเขียวเลย สีเขียวสีดำหลากหลายสีนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องกันเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวกระแสสำหรับเจ้าเสี่ยวมี่นะครับผม นะครับ นะครับผมตัวนี้ได้จอเรื่องของตัว AMOLED ด้วยนะฮะ RAM 8256 เลยนะครับผม นะครับดีไซน์สวยเลยสีดำเนาะ นี่นะครับ นะฮะแกะกล่องให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะสำหรับเจ้าเสี่ยวมี่ Redmi Note 14 5G นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรารันไปเลยนะฮะตัวนี้รันอยู่บนตัว Xiaomi HyperOS นะครับเดี๋ยวเลือกภาษานิดหนึ่ง นะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะ อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับผมพอดีเครื่อง จะต้องรันขั้นตอนตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับจอ AMOLED ด้วยเนาะตัวนี้นะครับลำโพงคู่ด้วยนะฮะเพื่อนๆนะครับในเรื่องของกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับผม ตัวนี้ นะฮะ IP64 เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวกดข้ามไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ นะฮะต้องต่อ Wi-Fi นิดหนึ่งเนาะ นะฮะ เดี๋ยวผมต่อ Wi-Fi นิดหนึ่งนะครับ แล้วเพื่อนๆดูคลิปกันต่อนะครับ
เอ้าแกไปไหนแล้ววะ ไปได้ ไปได้
นะเหมือนบังคับต่อ Wi-Fi เนาะจะต้องผ่านขั้นตอนตัวนี้ไปก่อนนะครับ รอสักครู่นะฮะมาละมาต่อกันเลยนะครับผม นะครับ เวลาเครื่องเพิ่งซื้อนะครับก็จะต้องมีการ activate ตัวเครื่องนิดนึงนะฮะ อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับรอสักครู่เพราะตอนนี้เราต่อ Wi-Fi ไปแล้วนะครับ นี่ หัวอะแดปเตอร์ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับนี่ Xiaomi เขาใจดีให้ 45 วัตต์เลยนะครับ
เชิญหมายเลข 3010ที่ช่อง
เห็นไหมฮะ45 วัตต์เลย
1ค่ะ
นะครับ มาแล้วนะครับผมอีกนิดนึงนะครับ นะครับคุ้มค่าแน่นอนเนาะตัวนี้นะฮะสเปคแรงเลยนะครับผม นะครับมาแล้วนะครับผม
ลูกค้าครับทีนี้ของลูกค้าเนี่ยพี่เขาเรียกว่าจะมี
นะครับ เปิดหน้าจอขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ นี่นะครับประมาณนี้เนาะ ไส้ในสเปคนะครับ ประมาณนี้นะครับ Android 14 เนาะ
บินมา799นะพี่จะหักออก
นะครับ CPU ก็เป็นตัว MediaTek 7025 Ultra นั่นเอง นะครับ แรม 8 บวกได้อีก 4 นั่นเองนะครับ ความจุเป็น 256 เนาะ refresh rate 120 Hz นะครับลื่นเลย นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ไม่พูดเยอะนะครับเพราะก่อนหน้านี้เคยรีวิวเต็มๆไปแล้วนะฮะให้ดูดีไซน์สวยนะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ